สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ ที่ ราชบุรีแล้วนะครับ อยู่ที่ตู้พี่กุ้ง ตอนนี้ เขากำลังเอา ของลงได้ประมาณสักครึ่งตู้นะครับ ตอนนี้เรามาถึง ประมาณสัก 11 โมง 11 โมงนะครับ เรามาถึงตู้ แต่ว่า เขาเปิดกันตั้งแต่ 8 โมงแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็มีโฟล์คลิฟต์คันเดียว ตักทยอยตักมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นรถพรวนดินดีเซลซะเยอะ รถพรวนดินดีเซลซะเยอะ มีแมคโครน้อย นะครับที่ลงมาก่อนนะ แล้วก็เป็น Airbus นะฮะ รถ Airbus ส่วนอย่างอื่นยังไม่เห็นนะครับ เพราะว่าตู้นี้เราไม่ได้เข้าไปดูในตู้นะครับ ผมก็มานั่งรอ อย่าง สงบเสงี่ยมเจียมตัว นะครับ แล้วทีนี้ ที่เนี่ยจะมี โรบิน ผมเห็นโรบินเขาอยู่2ตัวนะ ของพี่กุ้งนะ เดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายให้ดู จะลองถามซื้อดูว่าเขาขายหรือเปล่านะครับ ให้ดูนะครับ นั่นนะฮะ เป็นโรบินนะฮะ ตอนนี้เรากำลังทำ รายการก็คือตามหาโรบินแท้นะครับ นี่ถ้าเขาขายเราก็ซื้อกลับนะ คือ ตอนนี้เราสู้ทุกราคานะครับโรบิน พาไปดูครับ เดี๋ยวเราไปดูในตู้กันนะครับ เราไปดูในตู้กันนะครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะชีวิตคนทำตู้กว่าจะได้ของเข้ามากว่าจะ ทำกว่าจะขาย ทุกอย่างมันมีต้นทุน
ใช่
เนาะแต่ก็จริงๆอ่ะน่าจะสงสารพวกเราหน่อยสงสารคนทำตู้หน่อยเนาะ
ใช่
เอออย่าต่อเยอะ
เหมือน
<laughs> นั่นแหละประเด็นสำคัญ
ถามว่าเราก็ไม่อยากขายแพงแต่ว่าบางครั้งต้นทุนมันก็
เราบวกบางๆไป เนาะ
มันมีใช่
ค้ำคอ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกรถไถรถขนสินค้าเกษตร
พรวนดิน มีรถป๊อปด้วยนี่ มีแมคโครเล็กมาด้วยเนาะ
ใช่ครับ
มีคนปิดยัง
ไม่โคยังครับ
อ๋อแมคโครยัง
เผื่อทรัพย์สิริจะไปขาย
ขายครับขาย
10%
หมดผมอะ แต่ก็วันนี้เรายังไม่มีตัดหญ้ามันเนาะ
ตัดหญ้าไม่มีครับเพราะว่าตัดหญ้าล้นตลาด
รอตู้หน้า
เลยก็แล้วเอาใส่ตู้ไปแล้วประมาณ50ตัวพอบอกว่าบ้านเราล้นตลาดก็เลยยกเอาทิ้งเลยครับก็ไม่เอามา
ถึงขั้นทิ้งเลย
ใช่ครับ
โอ้ไม่ได้
ก็อยากรู้ชีวิตคนทำตู้เป็นไงเดี๋ยว ข้างใน
พี่ในตู้คอนเทนเนอร์มันไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
เดี๋ยวครับเสีย ไม่ได้บอกเกรงใจเหนื่อยโอ้โหร้อนร้อน ไม่ทำให้พอดีเป๊ะ <laughs> รอด ไม่ต้องมาดันเข้าดันออกอะ ไถสบาย ไม่ขึ้น โอ้โหดีเซลไม่ไหว
ได้แบบอันนี้เหมือนกันเนาะ
คือบางทีเรียงมามันดีหมดนะแต่ ไหนจะเจอคลื่นรถลากคือทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่เนาะเนาะ
เรียงดีๆเนี่ยเสียหมดอะ
โอ้โหอยู่นี่สัก10 นาทีเนี่ยรู้เรื่องเลยเนาะ แบบคนกำลังลดหุ่นเหมือนผมเนี่ยเหมาะ
เนี่ยบางทีว่าเราเรียงมาบางทีมันขึ้นกระแทกไปมันเสียหมดวะ
อืม
เนี่ยงัด
แล้วก็พอมาถึงบ้านเราเราก็ต้องทำให้พร้อมใช้
ก็มารีวิว repair เช็ค
มาบิ้วใหม่ เนาะไม่ใช่เรื่องง่ายนะ กว่าจะออกมาแต่ละตัว
นี่
ญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
อภินันทนาการจากเสียบางแค
อ๋อ ขายมา
ให้มาต่อยอดธุรกิจ
เฮีย เฮียตี
เฮียตีหิต
ตีหิต สวยๆทั้งนั้นเลย คือผมมองนะผมมองตู้ของพี่กุ้ง ตู้ของคนคิโมแห่งราชบุรีเนี่ยผมมองว่า ตู้ของในตู้ทุกตัวเลยแทบทุกตัวล่ะเหมือนเขาคัดมาเหมือนเวลาเขาไปตู้กระจกนะเขาเลือกเอาแต่เบอร์ตองสาวๆนะเนี่ยอย่างนี้เลยของก็เหมือนเขาเลือกมาแบบมีแต่ของดีๆอ่ะ
Wow.
ผมมองเลยนะว่าที่จะเป็นเหลือซากเหลือขยะน้อยมากเลยเพราะว่าของเขาคัดมา เนาะใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
น่ะ ของส่วนมากจะคัดมาแล้วราคามันก็นิดนึงเนาะมันก็ไปตามความสวยของเนาะ
คือ ใช่แต่ยุคนี้ต้องบอกก่อนว่า คัด คือสมมติคัดสักตอนแรก สัก80 85 90อะราคาสู้ไม่ไหวตอนนี้ราคาดีด แต่พอตอนนี้เราก็ต้องลดเปอร์เซ็นต์ลงมาสัก60 65มันก็ยังพอซื้อมาขายได้
เพราะว่าเราก็ต้องไปแข่งกันกับเวียดนามเนาะแข่งกับ
ทุกประเทศครับ เวียดนามศรีลังกา ทุกประเทศ บางทีเขาก็ซื้อไปอยู่ที่จังเขาก็
ใช่ใช่ใช่
เราซื้อเสร็จปุ๊บเขามาขอซื้อต่อเราเลย
เพราะว่า ไม่ใช่แค่ไทยเนาะหมายถึงประเทศอื่นๆเขาก็มองเห็นคุณภาพของญี่ปุ่น ของมือสองญี่ปุ่น ตอนนี้เราก็เลยมองว่าเฮ้ยเราอยากทำตลาดมือสองญี่ปุ่นเนี่ยให้มันใหญ่โต เพราะว่าคุณภาพมันอ่ะมันได้คุณภาพไงถึงมันจะเป็นมือสองมันเป็นของญี่ปุ่นอ่ะ คือคุณภาพมันได้
ไปดูเหล็กกี่ปีแล้วสียังไม่ลอกเลยเนี่ยดูเลย
ใช่ ดูเหล็กดู
เนี่ย
Wow.
เนาะ ก็เป็นทางเลือกที่ดีให้กับผู้บริโภคเนาะผู้ใช้
ใช่
ถ้าจะมองของใหม่เลยก็ราคาก็เนาะ ถ้าจะมองเป็นของจีนมันก็ต่ำราคาต่ำจริงแต่ว่าคุณภาพมันไม่เราไม่ได้ไปว่าของคนอื่นเขาไม่ดีเนาะคือเราอยากจะให้พี่มองว่าเฮ้ยตรงเราอยู่เนี่ยมันเป็นจุดกลางนะไม่สูงมากแล้วก็คุณภาพมันได้เนาะมันเป็นทางเลือกให้พี่ได้ดีเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
ก็ อยากฝากเนาะพี่เนาะ ลองมอง ถ้าพี่จะเลือกใช้สินค้าเลือก ของใช้เครื่องเกษตรรถแมคโครพรวนดินเครื่องตัดหญ้า ลองดูของมือสองญี่ปุ่น ผมว่าคุณภาพเขาได้ แล้วก็ ที่สำคัญอย่าต่อเยอะ
คือลูกค้าทุกคนนะครับอยากได้ของดีราคาถูกแต่ว่าซึ่งในความเป็นจริงมันก็จะไม่มี แต่ถามว่าเราซื้อที่ไหนก็ได้ครับสินค้าทุกเจ้าแต่เราซื้อให้มันตอบโจทย์ตัวเองดีกว่าครับเงินที่เสียไป ก็ถามเขาละเอียดว่ามันใช้งานได้ไหมใช้แบบไหนอะไรเงี้ยคือสุดท้ายเงินของท่านนะ ซื้อแล้วให้มันคุ้มค่าที่สุด เพจ ศูนย์รวมเครื่องมือเกษตรกับ ร้าน BK การเกษตรครับ ในช่อง YouTube โทรศัพท์ 0936944262 ครับแล้วก็ LINE ก็ add ไอเมมเบอร์นี้ก็ขึ้นแล้วครับ
แล้วชื่อในเฟซฤทธิเดชอ่ะได้ด้วยไหม
ได้ครับฤทธิเดชบัวงามครับแล้วก็
อันนั้นมาได้อ๋อฤทธิเดชยอดบัวงาม
ใครอยากได้สินค้า pre-order ก็ทักมาได้ครับ
หางตรงราชบุรี pre-order มาได้เลยเนาะเดี๋ยวเราเลือกให้เดี๋ยวเราหาให้
ครับ
ไม่ผิดหวังครับกับเพจนี้คือใครต้องการอะไรคือ pre-order มาได้เลยเนาะเข้าไปในเพจทักมาได้เลย ของเขาคัดสรรมาอย่างดี
ถึงมีเหมือนกันครับลูกค้า pre-order แต่สินค้ามีปัญหาเราก็ไม่ขาย
ใช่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 
เราก็ไม่ตรงที่ว่าเอ้ย pre-order แล้วคุณต้องเอานะไม่ใช่ครับเราก็ เก็บไว้
สินค้ามือสองญี่ปุ่น ไม่ผิดหวังครับเพจ BK
การเกษตร
การเกษตรของเขาดีจริงครับสุดยอด
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ